สวัสดีค่ะพบกับวิชาทักษะคณิตนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะเราจะเรียนกันวันที่ 24 สิงหาคม พศ 2564 ค่ะ เรายังใช้เป็นแบบฝึกหัดเล่มนี้อยู่นะคะเด็กๆแบบฝึกหัดวิชาคณิตศาสตร์นะคะชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ค่ะ เด็กๆอย่าลืมดูแลเล่มนี้ให้ดีด้วยนะลูกและก็ไม่ควรที่จะหายเนาะเพราะว่าอยู่ที่บ้านนะคะไม่ควรหายนะ เราก็ยังอยู่ที่หน่วยการเรียนรู้ที่ 4 อยู่นะคะเรื่องความยาวนะคะ สำหรับแบบฝึกหัดนะคะที่ครูบุ้งให้ไปเมื่อชั่วโมงที่แล้วเนี่ยหน้า 58 ถ้าเด็กๆคนไหนยังทำไม่เสร็จหรือว่ายังไม่ได้ทำนะคะเดี๋ยวเรามา ดูพร้อมกันเลยนะคะ ดูที่ข้อ 1 เลยนะคะหน้านี้จะมี 2 ข้อใหญ่นะคะข้อแรกบอกว่าให้นักเรียนเนี่ยเติมหน่วยความยาวเป็นเซนติเมตรหรือเมตรให้เหมาะสมกับสิ่งที่ต้องการวัดนะคะมีอะไรบ้างเรามาดูข้อ 1 เลยนะคะข้อ 1 เขาบอกว่าเป็นความสูงของตู้เย็นข้อ 2 นะคะเป็นความยาวของโต๊ะนักเรียนข้อ 3 นะคะเป็นความสูงของกระถางต้นไม้และข้อ 4 นะคะเป็นความกว้างของถนนเส้นหนึ่งเด็กๆจำได้ไหมคะว่าเราจะเลือกใช้หน่วยแบบไหนได้นะคะเซนติเมตรนะคะสำหรับหน่วยที่เป็นเซนติเมตรเนี่ยจะใช้กับ สิ่งของที่เราต้องการวัดความยาวหรือว่าความสูงที่มีค่าไม่มากนักนะคะ อย่างเช่นอะไรคะอย่างเช่นดินสอยางลบนะคะอะไรอีกอ่ะหนังสืออะไรพวกนี้นะคะอันนี้จะใช้หน่วยเป็นเซนติเมตร สำหรับหน่วยที่เป็นเมตรนะคะลูกจะใช้กับสิ่งของที่เราต้องการวัดที่มีความยาวมากๆนะคะความสูงมากๆนะคะเราจะใช้เป็นเมตรนะลูกนะ อย่าลืมนะคะดูข้อ 1 เลยนะคะข้อ 1 ความสูงของตู้เย็น ข้อนี้นะคะเราใช้ไม้บรรทัดวัดไม่ได้ใช่ไหมลูกเพราะฉะนั้นเราต้องดูที่อุปกรณ์ที่เราจะใช้วัดด้วยนะคะข้อ1เนี่ยเราใช้ไม้บรรทัดวัดไม่ได้เราใช้อะไรวัดได้บ้าง เราอาจจะใช้เป็นไม้เมตรนะคะหรืออาจจะใช้เป็น สายวัดชนิดตลับหรือว่าตลับเมตรนั่นเองเพราะฉะนั้นข้อ1นะคะมีหน่วยเป็นเมตรนั่นเองนะคะข้อ2เลยค่ะความยาวของโต๊ะนักเรียนโต๊ะนักเรียนเนี่ยก็มีความยาวที่ไม่มากนักใช่ไหมคะเราสามารถใช้ไม้บรรทัดวัดได้นะคะหรือจะใช้เป็นไม้เมตรก็ได้เนาะทีนี้นะคะข้อ2หน่วยนะคะหน่วยของความยาวของโต๊ะนักเรียนเนี่ยควรจะเป็นเซนติเมตรนะคะข้อ3เลยนะคะความสูงของกระถางต้นไม้ค่ะ ความสูงของกระถางต้นไม้นะคะความสูงเราต้องการวัดความสูงนะคะเราจะต้องวัดตามแนวตั้งนะลูกนะตามแนวนี้เลยนะคะโดยที่นะคะจุดเริ่มต้นจะต้องอยู่ที่ตูดไม่ใช่นะคะก้นค่ะขออภัยนะคะเราจะต้อง เริ่มต้นที่ก้นกระถางเลยนะคะ ความสูงของต้นความสูงของกระถางต้นไม้นะคะเราจะมีหน่วยเป็นเซนติเมตรค่ะเพราะว่ามีความยาวไม่มากนักนะคะความสูงไม่มากนักนะลูกนะขออภัยนะคะข้อ4ค่ะความกว้างของถนนเส้นหนึ่งโอ้โห นะคะนักเรียนสังเกตถนนบ้านเรานะคะมีความกว้างมากเลยนะคะเพราะฉะนั้นเราใช้ไม้บรรทัดวัดไม่ได้แล้วใช่ไหมลูกมันกว้างมากเลยค่ะเราต้องใช้สายวัดชนิดตลับนะคะลูกเพราะฉะนั้นหน่วยของข้อ4ก็คือ เป็นเมตรนั่นเองนะคะเป็นเมตรนะข้อ1ตอบเมตรข้อ2เซนติเมตรข้อ3เซนติเมตรและข้อ4ตอบเป็นเมตรนะคะ สำหรับข้อ2ใหญ่นะคะวัดความยาวหรือความสูงของสิ่งที่กำหนด นะคะเด็กๆอาจจะวัดมาบ้างแล้วเนาะข้อ1บอกว่าความสูงของตู้เย็นนะคะข้อ2ความสูงของประตูห้องนะคะข้อ3ความสูงของชั้นวางหนังสือและข้อ4ความยาวของขอบกระดานด้านล่างนะคะทีนี้ครูบุ้งวัดเสร็จสรรพให้แล้วนะคะข้อ1ความสูงของตู้เย็นนะคะได้เป็น1เมตรกับอีก21เซนติเมตรนะคะข้อ2นะคะจะได้เป็นความสูงของประตูห้องนะคะยาว อ๋อไม่ใช่ค่ะขออภัยนะคะความสูงของประตูห้องนะคะจะสูง1เมตรกับอีก80เซนติเมตรนะคะข้อ3ความสูงของชั้นวางหนังสือค่ะจะสูงนะคะได้ความสูงก็คือ1เมตรกับอีก6เซนติเมตรนะคะเด็กๆและข้อ4นะคะความยาวของขอบกระดานด้านล่างนะคะจะมีความยาวก็คือ3เมตรแบบนี้นะคะ สำหรับหัวข้อที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะเด็กๆเราจะเรียนเรื่องการคาดคะเนความยาวและความสูงนะคะ การคาดคะเนความยาวและความสูงนะคะการคาดคะเนก็คือสิ่งที่เด็กๆคิดว่าคาดว่าหรือควรจะเป็นนะคะลูกอันนี้คือความหมายของการคาดคะเนนะการคาดคะเนความยาวนะคะเรามาเริ่มกันที่การคาดคะเนความยาวก่อนเลยนะคะยกตัวอย่างนะคะริบบิ้นยาวประมาณ9เซนติเมตรนะคะก็คือการคาดคะเนนั่นเองนะคะก็คือการประมาณนะคะลูกประมาณเอาง่ายๆเลยก็คือประมาณเท่านี้ประมาณ9เซนติเมตรแต่ว่าเมื่อเรามาวัดจริงแล้วเนี่ยจะได้เท่ากับ9เซนติเมตรหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เสร็จแล้วเราวัดความยาวนะคะของริบบิ้นนะคะได้8เซนติเมตรนะคะ คาดคะเนคาดเคลื่อนไปนะคะก็คือต้องเอาการที่เราประมาณไว้ก็คือ9เซนติเมตรลบกับ8เซนติเมตรก็คือสิ่งที่เราวัดได้จริงเนี่ยนะคะคาดคะเนคาดเคลื่อนไป1เซนติเมตรค่ะมาลบกันแล้วเหลือ1เซนติเมตรแบบนี้นะคะเด็กๆ การคาดคะเนความสูงนะคะเมื่อสักครู่นี้คือคาดคะเนความยาวอันนี้มาดูการคาดคะเนความสูงบ้างนะคะยกตัวอย่างเป็นตู้เย็นนะคะสูงประมาณ1เมตร60เซนติเมตรนะอันนี้คือสิ่งที่เราคาดคะเนเอาไว้ก็คือประมาณไว้นะคะพอมาวัดความสูงของตู้เย็นแล้วเนี่ยมันได้1เมตรกับอีก50เซนติเมตรนะคะอันนี้คือวัดจริงแล้วนะเด็กๆนะ คาดคะเนคาดเคลื่อนไปเท่าไหร่ลงมาใช้วิธีการลบนะคะก็คือ1เมตรกับ60เซนติเมตรนะคะลบด้วย1เมตรกับ50เซนติเมตรนะคะเหลือเท่ากับ10เซนติเมตรเพราะฉะนั้นนะคะคาดคะเนคาดเคลื่อนไป10เซนติเมตรค่ะ คาดคะเนความยาวเป็นเมตรดูนะลูกนะ การคาดคะเนความยาวเมื่อเปรียบเทียบกับความยาว1เมตรนะคะยกตัวอย่างการคาดคะเนความยาวของตู้หนังสือนะลูกนะคาดคะเนว่าตู้หนังสือเนี่ยน่าจะยาวน้อยกว่า1เมตรนะคะ พอเราวัดจริงแล้วเนี่ยโดยใช้ตลับเมตรวัดนะเราได้จริงๆแค่90เซนติเมตรนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะตู้หนังสือยาว90เซนติเมตรเองค่ะ เรามาต่อกันที่การคาดคะเนความสูงของตู้หนังสือนะคะเมื่อสักครู่นี้เป็นการคาดคะเนความยาวนะลูกนะอันนี้มาดูความสูงบ้างนะคะ สำหรับตู้หนังสือตู้นี้นะคะคาดคะเนไว้ว่าน่าจะสูงประมาณ1เมตรนะคะอันนี้คือสิ่งที่เราประมาณเอาไว้นะก็คือคิดว่าน่าจะสูงประมาณ1เมตรแต่พอมาวัดจริงแล้วเด็กๆดูนะว่าได้เท่ากับ1เมตรหรือเปล่านะคะเราใช้เครื่องมือก็คือตลับเมตรนั่นเองนะคะวัดได้จริงก็คือ130เซนติเมตรนะคะลูกวัดจริงแล้วได้130เซนติเมตรหรือ1เมตรกับ30เซนติเมตรนะคะคาดคะเนผิดไปตั้ง30เซนติเมตรค่ะ ทีนี้นะคะเรามาคาดคะเนระยะทางบ้างนะคะยกตัวอย่างนะจากเสาธงถึงอาคารเรียนนะคะจากเสาธงถึงอาคารเรียนนะคะเราคาดว่านะคะน่าจะมีระยะทาง8เมตรนะคะก็คือห่างกัน8เมตรแต่เราพอเรามาวัดจริงแล้วเนี่ยเดี๋ยวดูนะได้เท่าไหร่นะลูกนะพอวัดจริงแล้วนะคะจากเสาธงถึงอาคารเรียนนะคะมีระยะทาง10เมตรเลยนะคะแสดงว่าเราเนี่ยคาดคะเนผิดไป2เมตรนะคะ การคาดคะเนความยาวของโต๊ะรับประทานอาหารนะคะของโต๊ะรับประทานอาหารนะ อันนี้คาดคะเนไว้น่าจะยาวประมาณ2เมตรนะคะแต่พอวัดจริงๆแล้วได้220เซนติเมตรนะคะหรือนะคะ โต๊ะรับประทานอาหารยาว2เมตร20เซนติเมตรนะคะคาดคะเนผิดไป20เซนติเมตรค่ะเพราะว่า220เซนติเมตรเท่ากับ2เมตรกับอีก20เซนติเมตรนะคะเด็กๆทีนี้นะคะเรามาดูความสัมพันธ์ระหว่างเมตรและเซนติเมตรบ้างนะคะลูก1เมตรนะคะเท่ากับ100เซนติเมตรนะคะครูบุ้งเคยบอกไปแล้วว่า1เมตรมีค่าเท่ากับ100เซนติเมตรยังจำได้ไหมเอ่ย 1 เมตร 80 เซนติเมตรเท่ากับกี่เซนติเมตรนะคะ1 เมตรกับ 80 เซนติเมตรเนี่ยเท่ากับ 180 เซนติเมตรนะเอามาบวกกันได้เลยนะคะ1 เมตรก็คือ 100 เซนติเมตรบวกกับ 80 เซนติเมตรเท่ากับ 180 เซนติเมตรนะคะลูก บอกความยาวหรือความสูงเป็นเมตรและเซนติเมตรบ้างนะคะทีนี้ดูนะอันนี้ตัวอย่างนะระเบียงนะคะยาว7เซนติเมตรนะตู้หนังสือยาว1เมตรกับ70เซนติเมตรนะคะตู้เย็นสูง1เมตรกับ85เซนติเมตรนะคะพัดลมสูง1เมตรกับ30เซนติเมตรนะคะแสดงว่าโหระเบียงนี้ยาวมากเลยนะคะยาวมากเลยตั้ง7เมตรเนี่ย7เมตรก็คือ700เซนติเมตรนั่นเองนะคะอันนี้นะคะตู้หนังสือก็ยาว170เซนติเมตรถ้าเราจะแปลงหน่วยเป็นเซนติเมตรอย่างเดียวนะก็คือตู้หนังสือยาว170เซนติเมตรเพราะว่า1เมตรเท่ากับ100เซนติเมตรนะคะลูกตู้เย็นก็เหมือนกันถ้าเราแปลงเป็นเซนติเมตรอย่างเดียวก็คือตู้เย็นสูง185เซนติเมตรนะคะพัดลมก็สูง130เซนติเมตรค่ะถ้าเราต้องการแปลงหน่วยเป็นเซนติเมตรอย่างเดียวค่ะ บอกความยาวหรือความสูงเป็นเซนติเมตรบ้างดูนะไม้ถูพื้นยาว125เซนติเมตรห้องเรียนสูง300เซนติเมตรหน้าต่างสูง105เซนติเมตรชั้นวางรองเท้ายาว230เซนติเมตรนะคะลูกอันนี้เป็น หน่วยความยาวหรือความสูงที่เป็นเซนติเมตรนะคะ ตู้หนังสือยาว1เมตรกับ70เซนติเมตรดูนะเท่ากับกี่เซนติเมตรและคิดอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ170เซนติเมตรนะคะคิดจาก1เมตรเท่ากับ100เซนติเมตร1เมตร70เซนติเมตรเนี่ยจะได้เป็น100บวก70เท่ากับ170เซนติเมตรเพราะฉะนั้นนะคะตู้หนังสือจะยาว170เซนติเมตรนั่นเองค่ะ ห้องเรียนก็เหมือนกันนะคะห้องเรียนสูง300เซนติเมตรถ้าเราจะคิดเป็นเมตรนะ เท่ากับกี่เมตรแล้วก็คิดอย่างไร นะคะคำตอบก็คือ3เมตรแต่คิดยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะคะ คิดจาก100เซนติเมตรเท่ากับ1เมตร200เซนติเมตรเท่ากับ2เมตรนะคะ300เซนติเมตรเท่ากับ3เมตรดังนั้นเนี่ยห้องเรียนสูง300เซนติเมตรหรือเท่ากับ3เมตรนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะครูปุ้มขอฝากการบ้านนะคะหน้า59นะเป็นแบบฝึกหัดหน้า59นะคะเป็นเรื่องของการคาดคะเนความยาวและความสูงนะคะ ข้อ1ใหญ่เลยนะคะคาดคะเนความยาวและความสูงโดยใช้หน่วยเป็นเซนติเมตรนะคะและตรวจสอบด้วยการวัดนะคะและหาความคลาดเคลื่อนนะคะเดี๋ยวดูตัวอย่างนะลูกนะ ครูบุ้งจะให้ตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นข้อแรกเนาะเป็นการวัดความสูงนะคะ ของกระป๋องนะคะ เป็นการวัดความสูงของกระป๋องนะคะทีนี้ดูนะลูกนะ ครูบุ้งเนี่ยจะคาดคะเนว่ากระป๋องนะคะกระป๋องเนี่ยมันสูง4 เซนติเมตร อันนี้คือการคาดคะเนก็คือประมาณเอาไว้นะคะ แต่พอครูบุ้งมาวัดจริงๆแล้วเนี่ยมันได้แค่3 เซนติเมตรเองนะคะเด็กๆ ทีนี้วิธีการที่เราจะหาความคลาดเคลื่อนนะคะครูบุ้งเคยบอกแล้วว่าให้ใช้วิธีการลบนะคะคือ ข้อนี้ครูบุ้งอ่ะคาดคะเนเอาไว้สูงกว่าความเป็นจริงนะคะ เพราะฉะนั้นครูบุ้งจะใช้4 เซนติเมตรเนี่ยเป็นตัวตั้งนะคะ เพราะว่าครูบุ้งคาดคะเนเอาไว้สูงกว่าเนาะ สูงกว่าที่จะ ที่วัดจริงได้ก็คือ3 เซนติเมตรนะคะ ทีนี้เอา4นะคะ4 เซนติเมตรลบกับ3 เซนติเมตรจะเหลือเท่าไหร่คะลูก เหลือ1นะคะ เพราะฉะนั้นความคลาดเคลื่อนของข้อนี้ก็คือ1 เซนติเมตรนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะลูก สำหรับชั่วโมงนี้นะคะ ต้องขอบคุณเด็กๆที่ตั้งใจเรียนนะคะ แล้วก็อย่าลืมทำการบ้านด้วยนะคะลูกสำหรับวันนี้นะคะ ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ชั่วโมงหน้าสวัสดีค่ะ